ฮั่นแน่ เกรท วรินทร ความลับแตกหลังโดนแฉยับ ชอบทักไปหานางเอกคนนี้ เป็นพระเอกคมเข้มขวัญใจสาวๆทั่วประเทศเลยสำหรับเกรท วรินทร เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา 25 กันยายน 2565 ในรายการสามแซ่บได้เชิญ 5 หนุ่มสุดหล่ออย่างเกรท วรินทร เจมส์ จิรายุ บอย ปกรณ์ อเล็ก ธีรเดช และเป๊ก เปรมณัช มาร่วมสร้างสีสันให้กับรายการ แต่งานนี้ก็ดูเหมือนว่าหนุ่มเกรทนั้นจะโดนเพื่อนสนิทอย่างเจมส์จิ จิรายุ แฉแหลกนางเอกคนนี้แหละที่เกรทชอบทักไปหาพูดคุยบ่อยๆ นั่นไม่ใช่ใครที่ไหนคือ เดียร์น่า ฟลีโป นั่นเอง งานนี้ก็ทำเอาเกรทถึงขั้นเสียอาการกลางรายการกันเลยทีเดียว สำหรับเดียร์น่าเป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มีฝีมือการแสดงไม่ธรรมดาเลย